<laughs> ตกใจ <laughs> What the hell? โอเคนะไซยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ วันนี้เราอยู่ใน ImonObservationDuty ครั้งหนึ่งแล้ว มีก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีนะว่าบีจะผ่านด่านนี้ไปได้ยังไง เพราะว่า โอ้โห ถ้าใครได้ดู part ที่2แล้วจะรู้ว่ามันยากมากเลยนะ ใครยังไม่ได้ดูกลับไปดู part 1 2ก่อนนะคะ มีได้ไปหาคำศัพท์คำนี้มาแล้วค่ะ คำว่า distortion distortion อะไรประมาณนี้ค่ะ บียังไม่ได้หาคำอ่าน ประกาศอีกแล้วให้ระวัง มันแปลว่าการบิดเบือน สิ่งที่บิดเบือนไป สิ่งที่บิดเบี้ยวนะคะ แล้ววันนี้บีก็ใส่แว่นมาด้วยเพิ่มความคมชัดระดับ10 ไม่รู้ว่ามันจะช่วยให้บีเก่งขึ้นไหมคะ เพราะว่าบีหาอะไรแทบไม่ค่อยเจอเลยด่านนี้ ต่างจากด่านที่1มากๆ ด่านที่1นี่ดู easy สำหรับบีไปเลยนะ ด่านนี้เราอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ อย่าใจร้อน และอย่า report มั่ว ไอ้กระป๋องนี้ <laughs> ขัดหูขัดตาจริงๆ มีประตู 1 2 3 4 อ้าย นั่นไง ฉันจำได้นะว่ามันไม่เคยมีเธอน่ะ extra object 2 4 1 2 ตรงนี้ไม่มีอะไรกั้นนะ มีรูปคน เราทำได้นะบี สู้สู้ สู้สู้นะ ไม่ได้มีอะไรขยับใช่ไหม เหมือนเห็นแสงอะไรเมื่อกี้นะคะ แวบๆ คิดมากไปเองมั้ง หลอนไปเองค่ะ ฮันแน่คิดเช่นไรล่ะ ไม่ต้องมาเนียนฉันจำเธอได้นะ อ้วนตุ๊บเชีย โอเค โอ้ยตอนนี้ฝนตก ไม่รู้ว่าเสียงฝนมันจะเข้าไปในไมค์หรือเปล่า นี่จะพยายามพูดให้ดังมากขึ้น <laughs> ถ้ามันเข้าไปขอโทษด้วยนะทุกคน ดูท่าทางฝนจะตกหนักด้วยค่ะ ตีหนึ่งแล้ว ยังไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆเลยครับท่าน
No.
ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่ฝนเนี่ยตกหนักมาก เอ้ยเก้าอี้หายไปหรือเปล่าน่ะ เหมือนมันเคยมี2ตัวตรงนี้นะคะ ย้ายไปฝั่งนู้น เอ้ย move หรือเปล่า อาจจะไม่ได้ disappear แต่ย้ายที่ ต้องรอดู report ค่ะ ไม่ใช่ แสดงว่ามัน move เนี่ย ย้ายไปเนี่ย <laughs> โอ้ย มันยากอยู่แล้ว ยังทำให้มันยากขึ้นไปอีก เห็นไหม กลับมาแล้วค่ะ ถ้าบีเป็นเจ้าของบ้านนี้นะ บีจะทิ้งรูปนี้อย่างแรกเลย <laughs> ทำไมถึงเอามาตั้งไว้แบบนี้ ข้างนอกมีอะไรไหม มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ทำไมอย่างนั้นน่ะ อุ้ย มาแล้ว ห้องน้ำค่ะ บิดเบือนค่ะ การบิดเบือนของกระดาษชำระ ฟูดหมุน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  อย่างนี้ก็คุ้มนะ ใช้ได้เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ เมื่อกี้ report ผิดห้องค่ะ มันต้องเป็น toilet ลืมเปลี่ยนห้อง ทุกอย่างยังปกติดี ปกติมากค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ เอ้ย ฮ่าฮ่าหนังสือหายไป ฉันจำได้นะ bedroom bedroom มีหนังสือเล่มหนึ่งตรงนี้นะคะ แฮะแฮะหันแน่หันแน่ คิดเช่นไร มี distortion ดูดิ ขยายจะโอ้โห ดึงแกน x แกน y แก้ได้รัวๆเลยอ่ะ เป็นไปได้ยังไง นี่มันไม่ใช่แล้ว เห็นไหมหนังสือกลับมาแล้วค่ะ อุ้ยตกใจ <laughs> ตีสอง รู้สึกเล่นมานานมาก เพิ่งผ่านมาตีสองเองเหรอ ผ้ามันไม่ได้ขยับใช่ไหม ใช่เนาะ หรือว่าใช่ โอ้ หายไป คิดเช่น นี่ค่ะ หม้อสีขาวอันใหญ่ อ๋อ มัน move นี่หว่า ดูเนี่ยมันหลอกเราอีกแล้วว่า มันย้ายที่เว้ย มันหลอกในหลอกเราอะ มันย้ายไปนู่น ร้ายกาจ มีอันไหนขยับไปบ้างไหมเนี่ย หลอนแล้วอะ
A few moments later.
อุ๊ย ตกใจ Toilet มี Shadow Anomaly นะคะ หนีก่อน กลัวมันแพร่ใส่หน้าเรา ยากมาก แน่ ตึกหาย outside นะคะ object หายไป ถูกต้อง นี่เรายังอยู่ได้ยังไงเนี่ย จะตี 3แล้วอะ ไออันนี้มันไม่ได้ย้ายที่ใช่ไหม มันอยู่ตรงนี้เนาะ มันไม่ใช่อยู่ข้างๆนี้เนาะ คิดมากละ เริ่มคิดมาก เฮ้ย ตู้อันนี้มันแปลกๆว่ะ มันเหมือนว่ามันถูกเปิด เห็นไหม มัน ไกลมาก มันไกลมากเลยนะทุกคน จะรอดูว่ามันถูกหรือเปล่า ถูกอีกอะ ดูดิ โอ้โห my god มีอะไรแวบๆเปล่าเนี่ย คิดมากแหละ คิดเยอะ เล่นเกมนี้นานๆอาจเป็นโรคประสาทได้นะ <laughs> จับผิด เธอทำไมของในบ้านเรามันขยับ ต้องระวังไว้นะคะ ต้องเล่นอย่างมีสตินิดนึง ไอ้ตรงเนี้ยมันยังเหมือนเดิมเลยวะ เป็นไปได้หรอ อุ้ย ขยับ living room จิตเดียวอ่ะ โห โหดจัดจัด movement movement toilet toilet เฮ้ย มันกดออกไปยังไงอะ ghost เหรอ ทุกคนมันกดออกไม่ได้อะ โอ๊ย มันกดหนีไม่ ไม่ใช่ go in toilet แล้วมันคืออะไรอ่ะ ค่ะหนึ่งก็คือตัวเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะผู้บุกรุกเหรอ เฮ้ย ต่อกันยาวๆค่ะไม่อยากผ่านอ่ะไม่อยากผ่านให้ได้อ่ะมัน หงุดหงิดใจมากเลยอ่ะ มันคืออะไรคะมันคือ intruder เหรอ intruder ใช่เปล่าวะ กระจกเป็นแนวตั้งนะอันนี้ขยับมาช่องหนึ่ง ไม่ตกใจมากเลยเมื่อกี้ แต่ก็นับว่าเราก็ได้ ประสบการณ์นะคะ คนเราจะเก่งขึ้นเมื่อมีประสบการณ์หรือเปล่า ได้อยู่นะเมื่อกี้เกือบผ่านอยู่นะ ตีหมายถึงตีอะไรนะตีสามตีสี่ปะ Nothing happened. Maybe it happened, but I can see anything, you know. แฮ่ครั้งแรกเลยที่เจอ living room นะคะ รูปเปลี่ยน painting เพราะมีจ้องมันตลอดเลยนะว่ามันเป็นรูปเมืองอะ แมววี ต้องคุยกับแมวด้วยค่ะแมวตื่นแล้ว อยากออกกล้องเหรอลูก แม่อัดเกมอยู่ลูกทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงแมวนะคะแต่ว่าเขาคุยกับบี <laughs> เวลาตื่นก็จะโวยวาย ใช่ไหมครับแชพุทธ นี่ก็มีเสียงเขาคลืดๆอยู่นะคะ ไปลูกไปแม่ขออัดเกมก่อน อุ้ยอีกแล้ว มันคือ intruder แน่เลยอะไอตัวที่มันพุ่งใส่กล้องอะนะคะ แม่อัดเกมอยู่ครับ รูปไม่ได้เปลี่ยนไปใช่ไหม เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยได้ไงอะ <laughs> เริ่มหลอนแล้ว มันเงียบเกินไปแล้วทุกคน โต๊ะมีอะไรเปลี่ยนไหม ไม่มีนะ โต๊ะยังมีเหมือนเดิม โอ้ยตีหนึ่งตกใจ จะไม่มีอะไรได้ยังไงอะ มันต้องมีอะไรแล้ว ตอนนี้เป็นไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ต่อให้ใส่แว่นแว่นไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลย ช่วยแค่ให้ฉันเห็นภาพที่คมชัดมากขึ้น เท่านั้น โอ้ย อันนี้ toilet มันหมุนอะ เขาจะต้องเรียกว่าอะไร movement หรอ มันเป็นแนวตั้งนะคะ ตอนนี้มันหมุนเป็นแนวนอนละ รูปภาพตรงนี้มีขอบปะ มันแปลกๆอะ ขอลองหน่อย รู้สึกว่ามันแปลกๆจริงๆนะ หรือว่าบีคิดมากแบบมัน เนี่ย มันมีขอบปะ เหมือนตอนแรกมันไม่มีขอบ กูเริ่มหลอนแล้ว ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ยากจัดจัด เฮ้ย คือ light anomaly อันนี้ก็เหมือนมีแสง ใช่ไหมคะ เหมือนห้องมันสว่างกว่าปกติอะ เหมือน คิดมากปะวะ บีรู้สึกว่า outside น่าจะมี light แบบมันส่องเข้ามาในห้องนอนอะ คิดมากปะวะ <laughs> น่าจะคิดมาก เก้าอี้หายไปตัวหนึ่งปะเนี่ย คิดมากจริงๆด้วยทุกคน ตัวยังปิดอยู่ เก้าอี้หายอะบีว่า living room นะคะ disappear นี่อันนี้ extra เพิ่มขึ้นมาค่ะ kitchen ได้อยู่ได้อยู่ มันยากจัดเลย <laughs> ยากมาก นี่ไงก็ยีกลับมาแล้ว แก้วน้ำ ตีสองแล้วทุกคน Oh my god รู้สึกแปลกไปหมด รูปเนี่ยมันกลับด้านไหม <laughs> ไม่ใช่ ไม่อยากกดมั่วนะคะ เดี๋ยวเจอไอ้พวกตัวที่มันพุ่งใส่เขา หายไปนะจ๊ะ ทอยเล็ต ถ้าเรากดมั่วมันอาจจะมาได้นะ แล้วก็จะทำให้เราแพ้ได้ทันทีเลย เงา Shadows ใน corridor นะคะ ใจเย็นดิ มากันเยอะจังวะ พอไม่มาก็หลอนนะ พอมาเยอะก็บ่น เอาใจยากจริงๆเนี่ยผู้เล่น บีก็บ่นไปเรื่อยนะคะ บีจะได้แบบไม่เงียบ เอาเล่นคนเดียวแล้วมันแบบเงียบอะ ตอนนี้เรายังไม่โดนแจ้งเตือนใช่ไหม ยังไม่ warning เนอะ สถานการณ์น่าจะ พอถูถ่ายอยู่ค่ะ กระจก เหมือนเดิมไอ้แฮ living room มี movement ค่ะ แก้วน้ำขยับออกไปค่ะ มีสงสัยมากเลยว่ารูปอ่ะมันกลับได้หรือเปล่า แต่มันจะมีเหรอวะแบบฟลิปอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีอาจจะคิดมากไปเอง ด้วยความหลอน แฮะแฮะ มีแสงจาก outside light anomaly เราต้องปฏิบัติหน้าที่ของเราอย่างถึงที่สุดนะคะ ทำเต็มความสามารถเพื่อที่เราจะได้รับค่าจ้างของผู้เฝ้านะ observation of of เออช่างมันเถอะ <laughs> อ่าฮะ แมวร้องอีกแล้ว Toilet มี extra object โพสหนูไม่โวยวายสิลูก แมวโวยวายหาคนเล่นด้วยค่ะ เจ้าเด็กดื้อนี่ ได้ยินเสียงปะไม่รู้ทุกคนได้ยินปะนะ เสียงแบบกรู ใช่นั่นเสียงแมว ห้องนี้แบบปกติมากเลยอะ ตี 3แล้วค่ะ กดดันมาก คือถ้าตี 4แล้วแพ้เนี่ยโอ้โห กว่าจะมาถึงจุดนั้นได้อะทุกคน โอ้ย corridor มี intruder ค่ะ รีบส่งไปเลยแล้วก็ หนีก่อนเดี๋ยวมันพุ่งใส่หลอน อุ้ย what the kitchen มึงมาอย่างนี้เลยเหรอ มาถี่มากเลยอ่ะตี 3มีกลัวเขาพุ่งใส่นะก็เลย รีบหันหนีก่อน Kitchen เขายังไม่ไปเลยอ่ะเขายังไม่ไป เมื่อกี้กดไปแล้วอ่ะ เขาไม่ไปหรอคะ report ไปแล้วนะ No intruder แล้วมันคืออะไรวะ ใน kitchen อะ <laughs> ตรงใจ What the hell คืออะไรคะ ผีเหรอ มึงเป็นใครเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้เราก็ จบกันไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะเพราะว่าเหนื่อยมากล้าตามากมาดูกันว่าไม่จะเล่นต่อหรือเปล่าถ้าเกิด ไม่เล่นต่อยังไงก็อย่าว่ากันนะมันยากมากจริงๆวันนี้เวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ไม่อยากให้แพ้นะคะแบบกดดันกดดัน อ๋ออุ้ย <laughs> มึงทำอย่างนี้เลยเหรอวะ อย่าเพิ่งขอร้องละ <laughs> อีก5 นาที ฟิกซ์เร็วแก้ไขมัน